ชิคกี้พายลาวาลาวา สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะชิคกี้พายดีใจมากเลยนะคะตอนนี้ชิคกี้พายอยู่ที่แอร์พอร์ตเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ชิคกี้พายจะไปกรุงเทพทุกคนรู้ไหมชิคกี้พายมีข่าวดีแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยนะคะที่สำคัญค่ะมันเป็นข่าวดีแล้วก็มันน่าตื่นเต้นแน่นอนค่ะไปกับชิคกี้พายนะคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายเช็คอินกับนกแอร์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะขึ้นไปชั้นบนนะคะเพื่อที่จะไปเช็ค เช็คอิน ว่าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายอยู่บนเครื่องบินกับนกแอร์แล้วนะคะ ชิคกี้พายเล่นเกมชิคกี้พายเล่นเกม เล่นเกม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเราออกมาจากเครื่องเป็นคนสุดท้ายจริงๆนะคะว้าวคนเยอะมากค่ะ ชิคกี้พายอยู่ในรถแท็กซี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสยามสแควร์ค่ะไปเลยค่ะพี่คะขับไปเลยค่ะแปดร้อยยี่สิบค่ะ <laughs> ไม่ได้นะคะต้องขับช้าๆค่ะบ๊ายบายดอนเมืองเดี๋ยวค่อยเจอกันที่โรงแรมเมอร์เคียวแอสยามสแควร์นะคะปุ๊บ เช็คอินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องค่ะ โอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมาถึงที่นี่แล้วนะคะนี่ค่ะสองสองศูนย์แปดนะคะ ว้าว ว้าวห้องใหญ่มากอ่ะ Oh my gosh Oh my god ทุกคนค่ะดูนี่ค่ะห้องนอนของชิคกี้พาย Oh my god มีกาแฟด้วยโอ้โหทุกคนค่ะนี่ค่ะเป็นวิวด้านนี้นะอ่าชิคกี้พายอยากกินอันนี้ นี่ค่ะมีถั่วให้เราด้วยนะคะว้าวมีกลิ้งกองด้วยทุกคนค่ะเฮ้ย <laughs> ทุกคนค่ะมันมีขนมให้ชิคกี้พายด้วยนะคะนี่น่าจะเป็นขนมไทยค่ะ อู้ ทุกคนคะเราสามารถที่จะมองทะลุไปที่ ของเราได้ด้วยอ่ะมีเตารีดด้วยชิคกี้พายจะรีดหน้าตัวเองนะคะเพราะว่าชิคกี้พายจะได้สวยๆเห็นไหมชิคกี้พายบอกแล้ววันนี้ชิคกี้พายมีแต่อะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ทุกคนมีทีวีด้วย <laughs> บ้านชิคกี้พายไม่มีทีวีนะคะทุกคนชิคกี้พายขอนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม Oh my god สนุกมาก
Champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like.
นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะโชว์วิวสวยมากอะทุกคนค่ะชิคกี้พายไม่เคยอยู่โรงแรมที่หรูหราขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วตึกสูงๆแบบนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะดูนู่นค่ะเห็นข้างหลังของชิคกี้พายไหมคะ Oh my gosh ขนาดนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support ชิคกี้พายชิคกี้พายรักทุกคนค่ะ
ชิคกี้พายตื่น ตื่น ชิคกี้พาย ชิคกี้พายลาวา ลาวา
Good morning everyone สวัสดีตอนเช้าค่ะค่ะวันนี้นะคะวันที่สองที่ชิคกี้พายมาอยู่กรุงเทพนะคะแล้ววันนี้ค่ะชิคกี้พายบอกเลยว่าชิคกี้พายจะไปแถลงข่าวกับช่องห้านะคะแต่ว่าจะแถลงข่าวเกี่ยวกับอะไรนั้นไปกันค่ะ
That I can be the one, if that is what I want. Your days are gone, you've had your little fun. I want it now, I'll make your dreams come true, if that is what I want.
โอเคทุกคนค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแรกของชิคกี้พายด้วยนะคะถ้าดูตอนนี้ไม่สะใจนะคะต้องคอยติดตามในละครนะคะที่ชิคกี้พายเล่นแบบจริงจังนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยว cast ต่อเลยครับ
ชิคกี้พายมาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายต้องไปเช็คอินกับนกแอร์นะคะ ชิคกี้พายอยู่กับนกแอร์แล้วนะคะ ชิคกี้พายเลื่อนเป็นลาวา ตอนนี้นะคะชิคกี้พายกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะคะทุกคนค่ะชิคกี้พายขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทายชิคกี้พายนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support ชิคกี้พายตลอดการเดินทางนะคะขอกลับไปบ้านก่อนนะคะเพราะว่าคิดถึงเอลวิสกับคิดถึงเจ้าแม็กซ์ด้วยนะคะโอเคทุกคนค่ะชิคกี้พายหวังว่าทริปนี้นะคะทุกคนจะสนุกไปกับชิคกี้พายนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะเร็วๆนี้ชิคกี้พายจะแสดงละครนะคะอเลเซียแม่มดสหายผีสิงนะคะก็คอยติดตามกันแล้วกันนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายนะคะเพื่อที่จะได้ติดตามชิคกี้พายกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็รับชมวิดีโอของชิคกี้พายเพิ่มเติมก่อนใครๆนะคะชิคกี้พายรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย